เรามาลุยกันอีกนะคะ เข้าป่าหาเห็ดกันอีกคือเก่าค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ ดูค่ะ ชุดของเรานะคะ <laughs> สุดเลยไล่ตุยมุยตุยมุย หน้าใหญ่ๆ กลมๆ เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะเนาะ ไปค่ะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สาวอุดรสิได้เห็ดบ่นะคะ นี่ค่ะ พายกะต่าต้องตอนต้องตอนเข้าป่าคือเก่าค่ะ คนผู้เก่าเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้อง เบิ่ง ย่างเข้ามา รู้สึกว่าจะได้สักประมาณ 5 โลค่ะ <laughs> เห็ดก็บ่พ้อ เบิ่ง กำลังแต่สิตีโค้งกลับหน่อยไหมค่ะ เขาก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ เอาไปซ่อมเอาที่บ้านนะคะ ซ่อมเอามั่ง ดอกน้อยๆ ก็กำลังขึ้น อันนั้นเอาไม่ได้นะคะ เบิ่งค่ะ จะพามาเบิ่งฝั่งนี้นำค่ะ คันพ้อกับพ้อเป็นอุ้มแบบนี้ไหมพี่น้อง นี่ คันบ่เห็นนี่คือบ่เห็นเลยค่ะ หยุมเลยนะคะ จุ่มแรกแหกหมานของเฮาค่ะ จะพาลงมาฝั่งนี้นะคะ ดอกเก็บได้เฮาก็เก็บ ดอกเก็บบ่ได้เฮากะไว้เพิ่นเป็นเชื้อต่อเนาะค่ะ ดอกแบบนี้นี่ เอาไปขายบ่ได้เด้พี่น้อง ดอกบาดๆ จังซี้ แต่ว่าเฮาไปประกอบอาหารการกินของเฮาได้ค่ะ นี่ ดอกแบบนี้นี่ กินไม่ได้นะ เอาขายไม่ได้นะคะ แต่กินได้ค่ะ เอาไปกินได้ หลายคนถามว่าสาวอุดรทำไมไม่ใส่ถุงมือเนาะค่ะ ปีนี้สาวอุดรใส่ถุงมือเก็บเห็ดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าสาวอุดรอ้วน สาวอุดรอึดอัดค่ะ เบิ่ง สิฮอดแม่น้ำเดนมาร์กแล้วนะคะนี่ <laughs> เก็บไปเก็บมา จะถึงแม่น้ำเดนมาร์กแล้วนะคะ เบิ่งโลดค่ะ แม่น้ำทั้งนั้นเลยค่ะ ไปไป เราหาทางข้ามกันต่อเนาะค่ะเนาะ ลุยอีกระลอกหนึ่งค่ะ เห็ดหมูดุดขาเหี่ยนๆ เหินๆ เก็บมืดมื้อนี่ เอ้า นี่ค่ะ เห็ดหมูดุดนะคะ ดอกเหี่ยนๆ ค่ะพี่น้อง ดอกขาเหี่ยนๆ มั่ง เล่นเก็บหัวไป ย่างจนฮอดฝั่งเดนมาร์กแล้วข่อยเมื่อยแล้ว ย่างไปย่างมาตกฮอดฝั่งเดนมาร์กพุ้นเนาะโลด เก็บเบาๆ นิ่มๆ อยู่อย่างนี้นะคะ นี่ บ่ไปไสละ ไปสิไปไสก็ไปโลด เมื่อยละ นี่ค่ะ เขาก็สิพ้ออุ้มมันเห็ดอุ้มแรกนะ เมื่อยละ นี่ จั่งใด นี่ งัดเลยจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เด้ เป็นจั่งใด เป็นแกงกล่องเร็ววะพี่น้อง แกงกล้องเร็วไหม สู้ ไปต่อค่ะ สาวอุดรจอนสินแดน พี่เบิ่งโลดค่ะ เห็ดสาวอุดรนี่ รับประกัน มีแต่ดอกใหญ่ๆ หลายๆ คนถามว่า ป่าเห็ดที่เก็บนี่ฮู้จักกันบ่ อันนี้นี่บ่ได้ฮู้จักเด้อค่ะ มาตามมาค่ะพี่น้องค่ะ พิกัดใหม่ไปเรื่อยๆ ค่ะ ปีนี้ก็สิพ้อจั่งซี้ ปีหน้าเฮาก็สิมาหาอีกจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าป่าเก่าๆ กะ เก็บทุกมื้อมันก็บ่เกิดเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะ ซุมนี้ก็ไว้เป็นเสื้อเนาะค่ะเนาะ ซุมแก่เฮาก็บ่เอาจั่งซี้แหมพี่น้อง ไว้เป็นเสื้อค่ะ ไปต่อค่ะ เดินไปเดินมาเราก็เจอดงเห็ดอีกเหมือนเดิมนะคะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่งค่ะ สวยงามค่ะ จั่งซี้ก็เอาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ว้าว เบิ่ง เพิ่นนั่นนะ เห็ดเพิ่นกะสิเฒ่าแน่มั่งแน่ โน่นนี่นั่น ดอกเฒ่าเฮาก็เอา <laughs> ดอกเก็บได้เฮาก็เก็บ ดอกเก็บบ่ได้เฮาก็ไปเอาไปเป็นเสื้อปีหน้าค่ะ โอ้ย สาวอุดรมันค่ะ พ้อส่ำนี่ในป่าไม้นี่ ถือว่า มีแรงบันดาลใจคักค่ะ นี่ นี่ เบิ่ง แรงบันดาลใจค่ะ สุดยอดค่ะ
ไก่ก็เห็นเสือบอกเขาไก่ก็เก็บที่จังไหน ซุ่มๆ อยู่นั่น
มาเก็บเห็ด แล้วก็มาพ้อโทรศัพท์พี่น้องอยู่ในป่า แต่ว่าเปิดแบตเปิดหยังบ่ได้ค่ะ ก็เลยสิเอามาไว้หม่องแจ้งๆ ให้คนเพิ่นเห็นกะค่ะ เพิ่นมาตามหาว่าของไผ สาวอุดรก็จับแน่แล้วล่ะ ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกนะคะ แต่ว่าสิเอามาไว้หม่องนี้ให้เพิ่นค่ะ นี่ หม่องแจ้งๆ ให้เพิ่นเห็นเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปต่อ
จะเป็นหยังจังหวะบ่เก็บเห็ดที่หัวมันนะ ดอกซ้ำนี่แม่โตนี่เฮามาเก็บนี่ มันหนักดีนี่
ข้างในก็สิมีกลุ่มแบบนี้อยู่
ซ้ำโตบ่เอานี่นี่
มันบ่เอา ข้อยว่ามัน
โอ้ โอ้ โอ้ย มดกัดข่อย
เฮาว่ามันโตบ่เก็บเลย ถ้ามันเฮาบ่มานำโต โตอย่าว่าบ่เก็บเด้อนี่นี่
มีไผมาเห็น มีแต่เล่าไหมคะ
เขาก็เชิญ
เห็ดหนักดีคักนี่
มันได้หลายมันจังสิเอา
เฮาเก็บซ้ำนี่ไปขายนี่ ฝรั่งก็มักนี่ จักสิว่าบ่เอาเด็ดขาด
บ่เอาจังนั้น ว่าเจ้าไม่มีแล้ว ข้อยให้กำลังใจเจ้า โอ้โห แล้วข้อยมาเอาจนหลอดแหลกเลยมันนี่
มึงขาหัว
เฮ็ดจั่งใดซั่น
นี่ใส่ใส่ เฮ็ดไปขัวก็มี เห็ดขัวก็มี บังสุดท้ายละเก็บแน่โต
โอ้ย
เอาให้เฮา บัดพากันไปเลือกออก คันบ่เอาดอกมันสิเอากองไว้ แต่ว่าตัดขาออกให้เฮาเด้อ มาใส่น้ำ
โอ้ย เห็ดแต่ละป่ามันก็บ่คือกันเนาะ เบิ่ง มาตกป่านี่เพิ่นว่าเห็ดเหลียง เห็ดเก่านี่แหมพี่น้อง เบิ่ง ขาเหี่ยนๆ หอนๆ ป่าไอโฟนนี่บ่ดีเด้อ ป่าไอโฟนนี่ ป่าไอโฟนเห็ดเหลือง เออ เห็ดเก่าน่ะแหม
มึงว่าสังเกตบ่
ม่านบ่มี บารมีบ่เกิด อ่ะ ต้องผู้ใดสิรับค่ะ รับไปโลด เอ้า
กูยังยอมแพ้คือกัน
นะ
นะ
<laughs> ม่านบ่มี บารมีบ่เกิด นี่ล่ะเพิ่นว่า
อ๋อ
เออ
Bara om du vet om Tim kommer tidigt eller sent.
Jag vet inte, han sa han ska komma klockan 3. Jag vet bara som du sa.
Ja, okej. Ja, jag städar lite.
Åh, jättebra att höra. Den då? Dammsuga också. Ja. Ja, städa då. Och men jag glömmer sagt till dig. Idag. Jag var trött.